ว้าย ร้อนค่ะอย่า มึงสวยมาก มันคือแป้งอะไรวะทำไมไฟมันถึงขึ้นอ่ะ มันคือแป้งอะไรทำไมมันเวลามันโยนเข้าไฟแล้วมันไฟมันขึ้นวะ ลดโหนลดโหนพวกโลพวกคุณน้องๆเด็กๆทุกคนทำก็สวยมาก มันคือแป้งอะไรวะทำไมมันถึงโยนเข้าไฟแล้วมัน ลุกขนาดนั้นอ่ะ โห จึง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  และอันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นพิธีไล่บ้านเมืองให้แบบภูตผีปีศาจมันออกไปแน่ๆเลยแบบทุกคนเลยต้องมาร่วมทำอ่ะคือมันไม่ได้เป็นแค่คนเว้ยมันคือไล่ผีออกจากเมืองว้ายนี่ค่ะ ซีนโอ้โห ลดกันมากลดกันมากลดกันมาก เอาจริงว่ะเอาจริงว่ะ